สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Top Car มี PROMOTION ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ส่วนลดสูงสุดนะครับถึง สองแสน บาทเลย เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันแต่ละคันเลยครับ ซี สองร้อย Coupe Facelift คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขกิโลเมตรอยู่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ สีดำภายในแดง มีหลังคาแก้ว ออปชั่นเต็มนะครับ มีลำโพง Burmester ตั้งขายอยู่ที่ สองล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เราไม่ขายราคานี้ เอาไปเลยส่วนลดมูลค่า หนึ่งแสน บาทนะครับ เหลือ สองล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่พอครับ คันนี้นะครับ มีประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลซ่อมศูนย์ด้วยนะครับ ขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบรถยนต์ให้อีกด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับหรือเลือกรับเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้งครับผมไป มาต่อครับรถคูเป้คัน Audi เอ ห้า คันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับประกันยังเหลืออีก สี่ ปีนะครับเลขกิโลเมตรแค่ สามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นเหมือนรถใหม่เลย ราคาตั้งขายนะครับ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเราไม่ขายราคานี้ครับเอาไปเลยครับส่วนลดมูลค่า สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเหลือ สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมยังไม่พอครับคันนี้นะครับมีประกันอยู่แล้ว แต่เราให้เคลือบแก้วก่อนส่งมอบรถยนต์อีกด้วย เอาไปอีกแถมฟรีค่าจัดค่าโอน หรือเลือกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้งครับผมส่วนลดมูลค่าเยอะมากๆสำหรับ สอง คันนี้ไปไปกันต่อครับ ต่อเลยครับ คันนี้ อี สองร้อย นะครับเป็นโฉมของ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับปี สองพันสิบ นะครับคันนี้เราตั้งขายอยู่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วเราไม่ขายครับผมเอาไปเลยครับส่วนลดอีก เก้าพัน บาทนะครับเป็น เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น นะครับยังไม่พอครับมีประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบรถยนต์นะครับแล้วก็มีแถมฟรีค่าจัดค่าโอนอีกด้วย หรือเลือกรับเป็นถ่ายน้ำมันเครื่อง สาม ครั้งครับผม รถยอดนิยมเลยครับสำหรับคันคูเป้คันนี้ครับ Mercedes-Benz อี สองร้อย Coupe เป็นตัว Facelift นะครับสีขาวเบาะดำหลังคาแก้วออปชั่นเต็มแล้ว คันนี้รถศูนย์ไทยนะครับปี สองพันสิบสาม ปลายปีล็อตแรก ๆ เลย ตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเราไม่ขายครับเอาไปเลยครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ยังไม่พอครับมีประกันให้ สอง ปีหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบรถยนต์นะครับยังไม่พอครับเหมือนเดิมเลย คันนี้แถมฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับหรือเลือกรับเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอีก สาม ครั้งครับผมมาต่อคันนี้ครับรถยอดนิยมของที่ Top Car เลยครับ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ ตัว Facelift นะครับคันนี้พิเศษมากครับเป็นตัว White Art Edition นะครับเลขกิโลเมตรอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ทางร้าน Top Car เสนอขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบรถยนต์ให้ และยังไม่พอครับ แถมฟรีค่าจัดค่าโอน หรือเลือกรับเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้งนะครับ หากไม่ชอบสีนี้นะครับ ทางเรายังมีสีควันบุหรี่และสีดำนะครับผม แต่คันนั้นจะเป็นตัว เอ เอ็ม จี ปกตินะครับผมไม่ใช่ตัว White Art หรือ Night Edition นะครับ ก็เป็นตัว Facelift แท้เหมือนกันนะครับผมก็เอาไปเลยครับ แถมฟรีค่าจัดค่าโอน หรือเลือกรับน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้งครับ มาต่อที่ เอส ยู วี รุ่นเล็กนะครับ ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัว เอ็กซ์ วัน อี แปดสิบสี่ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ สีขาวภายในแดง เลขกิโลเมตรอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้สีดำภายในสีเบจ ปี สองพันสิบสาม นะครับ เลขกิโลเมตรอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งสองตัวนี้ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทนะครับผม สบายกระเป๋ามากๆ PROMOTION ตอนนี้นะครับก็ฟรี ประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีหรือ หมื่นสองพัน กิโลนะครับ ขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบรถยนต์ให้อีกด้วยนะครับ และเพิ่มมากกว่านั้นนะครับ แถมฟรีค่าจัดค่าโอน หรือเลือกรับการถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้งทั้งคู่นี้เลยครับ มาต่อที่รถ Performance Car นะครับ คันนี้นะครับ ซี ห้าสิบห้า นะครับ คันนี้ ซี หกสิบสาม นะครับ เป็นของ สองศูนย์สี่ และ สองศูนย์สาม นะครับ ก็คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาท คันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เอาไปเลยครับ ส่วนลดคันนี้นะครับ แสนสี่เหลือ ห้าแสนห้าหมื่น คันนี้ส่วนลด สองแสน นะครับ เหลือ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทครับผม เป็นยังไงบ้างครับ กับส่วนลดและของแถมพิเศษของ PROMOTION ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ หากสนใจรถนะครับ แอดไลน์มาหาเราครับ แอท ท็อปคาร์ แปดแปด ครับผม อย่าลืมนะครับ มี PROMOTION ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็แอดไลน์มาหาเราเหมือนเดิมครับ แอท ท็อปคาร์ แปดแปด นะครับ อยากซื้ออยากขายทักไลน์มาเหมือนเดิมครับ แอท ท็อปคาร์ แปดแปด สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ